นะครับ ในกล่องนะครับ มีน้ำหนักพอสมควรเลยนะครับ หนักประมาณ น่าจะเกือบกิโลนะฮะ หนักมากนะฮะ ตัวไฟนี่ก็ถูกผูกลวดมานะฮะ ในจุดต่างๆนี่นะครับ นี่นะครับ ลวดที่ผูก ก็อยู่ในแพ็คพลาสติกนะครับ นะครับ ดูชิ้นต่อไปนะครับ อุปกรณ์มีอะไรบ้าง นะครับ เป็นอุปกรณ์ของรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็มีดาบนี่นะครับ ดาบ ถูก มีสกอตเทปแปะมากันหลุด อันนี้ก็ อุปกรณ์ของกล่องของรถมอเตอร์ไซค์นะ โอ้ไม่ใช่ครับโทษทีครับเป็น กล่องอุปกรณ์ของ Rider Faiz นะถูกผูกติดมา ด้วยลวดนะฮะ ผมไม่ไม่แกะนะกลัวมัน เก็บลำบากนะ นี่ก็เป็นชิ้นส่วนของ น่าจะเป็นของ Auto Vajin นะฮะ ตอนแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์นะ นี่เป็นมือของ ไฟให้มาหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ข้างด้วยกันนะ นี่นะชิ้นส่วน ที่ได้มา ดูตัวไฟกันอีกนิดนึงนะ อยู่ในแพ็ค เอ่อ เกรงว่าถ้าแกะออกมาแล้ว ข้อต่อจะหลุดร่วงนะ เพราะว่ามันหลายปีแล้ว แล้วก็มีข่าวมาว่า เอส ไอ ซี รุ่นแรกๆ ก็มีปัญหาเรื่องข้อต่อนะ เล่นๆไปสักพักก็จะ ข้อต่อก็จะมีปัญหาจะหลุดจะหักจะแตกนะ ผมเลย ขออนุญาตไม่แกะออกจากแพ็คแล้วกันนะครับ แค่เอามาเปิดกล่องให้ดูกันนะ ตรวจเช็คสภาพว่ามันยังอยู่ในสภาพ ที่ยังสวยงามอยู่ ถือว่าเป็นการเปิดกล่อง เอามาให้ดูกันนะครับ Rider Faiz Blaster Form and Auto Vajin นะ เป็น ลำดับที่ ยี่สิบเก้า นะรุ่นที่ ยี่สิบเก้า นะ นี่นะครับ เป็น การเปิดกล่องของสะสมที่ ที่ผมคิดว่า เอ่อ มีความสุขนะที่ได้แกะมาดู ไม่ต้อง ยังไม่ได้แกะมาเล่นเท่านั้นเองนะ อยากให้มันอยู่กับเรานานๆนะครับ นี่นะครับ ขออนุญาต น้ำหนักใช้ได้ทีเดียวครับ รู้สึกว่า เอส ไอ ซี ตอนหลังก็ น่าจะผลิตออกมาน้อยนะ รุ่นหลังๆก็จะเปลี่ยนชื่อด้วย แต่ยังใช้ตัวตัวย่อตัวเดิมครับ เป็น เอส ไอ ซี นี่นะครับ SIC นี่ที่ผมชอบเพราะว่าดูมันออกแบบมันจะไม่เหมือน เอ่อ ตัวต้นฉบับที่อยู่ในซีรีส์นะ มันจะออกแบบให้ดู ดูโหดๆกว่านะฮะ ดูนะฮะ อย่าง Rider Fight นี่นะครับ เป็นการเปิดกล่องของสะสมที่ ผมรู้สึกว่า ชอบมันตรงที่ว่ามันออกแบบดีนะ สวยดีนะ ซีรีส์ SIC นี่ ผมก็สะสมมาหลายตัว แต่ตอนหลังก็ได้ขายออกไปหมดแล้วนะ ก็เหลือตัวนี้ตัวเดียวนะ รู้สึก อืม มัน มันสวยนะ ก็เลยยัง ยังเก็บไว้อยู่ แต่ก็ไม่เคยเอามาตั้งโชว์นะ นี่เป็นการแกะออกมาดูเฉยๆ แกะออกมาจากกล่อง เปิดออกมาจากกล่องอะ ว่ามันอยู่ในสภาพไหน สีสันมันยังโอเคไหม ก็ยังมีอะไรที่มันเสื่อมสลายไหม ทั้งๆที่มันอยู่ในกล่องมาสิบกว่าปีแล้วนะ ก็ยังอยู่ในสภาพสวยงามอยู่นะ นะฮะ อย่างที่เคยบอกไว้นะ ของสะสมอะไรของเราที่ได้หยิบขึ้นมาดู อย่างผมนี่ผมรู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องเอาออกมาจากกล่องนะ อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะ เพราะแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะ เอาละครับ วันนี้เปิดกล่องของสะสม SIC Rider Fight Blaster Form and Auto Vajin นะ ขอ ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วคราวหน้ามาดูกันว่าจะเปิดกล่องของสะสมอะไรนะครับ สวัสดีครับ